อัลฮัมดุลิลลาห์เรามาดูต้นบอนนี้ครับ ต้นบอนนี้จะรับเฉพาะน้ำค้างอย่างเดียว น้ำค้างมีคุณประโยชน์เยอะครับ เรามาดูครับน้ำค้างครับ อ่านี่ครับเราจะเห็นว่ามีน้ำค้างอยู่ครับ แล้วถ้าเราใส่น้ำนี่แหละ เขาจะรับไหมอ่าเขาจะรับไหมน้ำน้ำนี่ที่เป็นน้ำนี้เขาจะรับไหม เขาไม่รับครับอัลฮัมดุลิลละห์ชีวิตเราก็เหมือนกัน ชีวิตเราก็เหมือนกันครับ ว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้ว อย่าพยายามเข้ามาในชีวิตเราเข้ามาในสมองเราคิดแต่เรื่องที่นี่ไม่เป็นเรื่อง ดูต้นบอนนี้ครับ เขาปล่อยวางครับ เขาไม่รับสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์อะไร เขาไม่รับ เขาปล่อยไปหมดเลย เขาปล่อยไปหมดเลย เขารับเฉพาะน้ำค้างที่จะให้เขานั้นมีมีพลังในการมีชีวิตดูต้นของเอ่อต้นบอนนี้ ต้นแค่เล็กนิดเดียวใบใหญ่ ถ้ารับสิ่งที่หนักๆเข้ามาในในในใบของเขา แน่นอนอย่างยิ่งเขาจะหักลงแน่นอน เพราะฉะนั้นชีวิตเราก็เหมือนกันครับพี่น้องที่รักทั้งหลาย อะไรที่เราสามารถปล่อยวางได้ เราปล่อยไปเถอะแต่อย่ามาเอาใส่ในสมองเราหมดเลย ถ้าต้นนี้ใส่ในเขาหมดเลย แน่นอนเขาจะล้มทันทีเลย แต่ว่าต้นนี้เขาไม่เอ่อเอ่อไม่เข้าไม่ไม่เอาสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตเรา อย่าเอาสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ถูกดูถูกสิ่งที่ถูกอะไรเอ่อรังแกจากคนอื่นอะไรเข้ามาคิดเข้ามาอยู่ในสมองเราเลย ปล่อยสิ่งเหล่านั้นไป เอาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอินชาอัลลอฮ์ชีวิตเราจะประสบความสำเร็จ Jangan duk cari benda-benda hak tak ada faedah masuk dalam otak kita, duk mikir benda-benda tak tahu gapo. แต่ mikirlah benda-benda yang baik, benda-benda yang molek, mudah-mudahan eh, otak kita, mudah-mudahan tubuh kita nak sihat, nak selamat gapo semua. Tengok pohon kadi ni dia tak ambil benda-benda yang tak molek masuk dalam dah. Dia ambil benda air mong ya, air lain tak ada. Dah tak ada. Baik tu ฝากให้กับพวกเราทุกคนว่าอะไรที่ไม่ดีแล้วก็ปล่อยไปแต่คิดแต่สิ่งดีๆ แล้วชีวิตเราจะประสบความสำเร็จขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานความสำเร็จให้กับพวกเราด้วยอามีน
อย่าลืมกดติดตามเพจอุสตาซด้วยครับ ขอบคุณครับ